เห็นไหมกัด
เห็น
มันนอนกองกันอยู่ใต้ขาแม่
ครับ
ที่อื่นก็มีให้ไปนอนก็ไม่นอน
ใบชาก็ทำน้อง
เออดูมันกัดหูดิ
ใบชา
เออ กัดแต่หูน้อง
ใบชากัดหูน้องทำไม
อันค้นหันจืนออกเบิดบางเงียบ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 ใส่อยู่นี่ พี่ชาอย่ากัดไม่มอน ชาครับอย่ากัดน้อง เดี๋ยวน้องจะร้องนั่นน่ะลูก ชานอนดีๆนอนก็นอนทับน้อง ตัวเองยิ่งอ้วนอยู่6 กิโลใบมอนหา4เพิ่น6ปากกระดำขนาดแต่เขาใส่สุดนะกัดหูเขาอีกเลยโอ้ตายแล้วโอ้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 ค่ะค่ะค่ะโอ้โห โมพอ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 น้องนอนน้องนอนอย่าเอาแขวออกโอ้ยโอ้โอ้นอนซะลูกโอ้
ยกข้างหน้าไม่แมวออกข้างหลัง
เออกัดมือแม่แทน ตุ๊ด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 ง่วงนอน ดื้อจริงๆดื้อมากเลย